สวัสดีครับพบกับผมนะครับช่องคุณคุณ Channel วันนี้น้องคุณจะมากินถั่วนัตโตะครับ
ถั่วนัตโตะกินให้เพื่อนๆดูนะครับ มาแม่แกะให้
อย่าเย้มดมดมด
ห่างหายจากคลิปน้องคุณไปนานเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เพื่อนๆคิดถึงน้องคุณไหมครับ
คิดถึงครับ
รู้ได้ไงครับ
คุณคิดมาไง
อ่า
คุณสมอง
อันนี้ถั่วนัตโตะน้องคุณเอามาให้เพื่อนๆดู แม่สั่งให้มาจากเว็บสีส้มนะคะ ก่อนก่อนเขาต้องทำอย่างนี้ดูนะรอดูเลยนะ แกะอย่างนี้อ่า เสร็จแล้วเขาบอกว่าทำอย่างนี้ อันนี้ จิ้มมา อืม กินเป็นไงครับ
ไม่มีกลิ่น หอม
อ่ะน้องคุณลองดมกลิ่นก่อน ในซองเขาจะมี โชยุมาให้ด้วยนะครับ อ่ะแล้วราดให้อย่างนี้เลย ราดแล้วเขาบอกให้คนๆนะครับ อ่ะดูแล้วก็คนอย่างนี้ ให้เหนียวเหนียวยิ่งเหนียวยิ่งยืดเท่าไหร่ยิ่งอร่อยนะครับ อืมคนให้เหนียวเลย
แม่ครับถั่วนัตโตะมันมันล้มแล้วเนี่ย
คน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 
แต่มันก็ออกมาตรงเนี้ยแล้วมันกระเด็นใส่เสื้อหนูจะทำยังไง
ใช่นี่เหนียวแล้วอีกนิดเลยคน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  อ่าได้ที่แล้ว เป็นแบบนี้นะครับอ่าคุณลองดม ให้คุณลองดมดูก่อนกิน เป็นไงครับบอกเพื่อน
โอ้ยแต่มันเย็นไปหน่อยนะ
ๆอ่ะเขากินเย็นๆอ่ะลองกินเลยครับ กินเม็ดถั่วด้วยลูก นี่ไงแบบนี้ อืมโตมา อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวไม่โดนอ่ะมา เป็นไงบอกเพื่อนครับรสชาติเป็นไงครับ
อร่อย
กินได้เหรอครับ เป็นไง
อร่อย
แม่ขอชิมหน่อยนะครับ
เฮ้ยอร่อยนะ
อืม
ไม่อร่อยหรอแม่
ก็ไม่แย่ก็กินได้
หนูรู้สึกว่าปากหนูเหนียวอ่ะ
เป็นยังไงลูกอืมยืดยืดเลย อืม เอาลูกอ่ะ
ต้องมาแรงไว้แสงฟ้าโอ๊ย
เดี๋ยวครับ กินดีๆ กินดีๆ เป็นไง
อร่อย
อ่ะอร่อยกินไป
กินไปล้างไว้
หันหน้ามองกล้องให้ดี
อร่อย
ฮะ
อร่อย
อร่อยหรือไม่อร่อย
อร่อย
กินได้ไหม
อร่อย
อ่ะไหนว่าอยากกินนักกินหนา อ่ะลองคำหนึ่งอร่อยมากๆเลยครับ
ว้า ว
แล้ว อ่ะสรุปแล้วอย่าเพิ่งบอกเพื่อนก่อน
พอแล้ว พอแล้ว พอแล้ว
คืนลงไปก่อน สรุปแล้วถั่วนัตโตะเป็นไงครับรสชาติคุณกินได้ไหม
เอ
กินไม่ได้
อว่า ว่าเองว่า
เป็นเพื่อนกันพ่อมึงเลยตัง สำหรับการกินถั่วนัตโตะของน้องคุณวันนี้ mission fail แล้วครับพอน้องคุณกินไม่ได้
กินได้ได้ครับ
อาสอนเพื่อนด้วยว่าถ้าเวลาเราเห็นอะไรจาก YouTube นะครับต้องดูก่อนว่าเราจะกินได้ไหมไม่ใช่เห็นเขากินก็อยากกินตาม YouTube ใช่ไหมครับ
ใช่
อืม ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้บอกเพื่อน
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องคุณด้วยนะ
ห้องครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ
เพื่อเป็นกำลังใจน้องคุณนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน
สำหรับวันนี้ลาไปก่อน
บ๊ายบาย